Day to you อ่ะคับคุนร้องสิครับ
Happy birthday
Day to you
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday
To
you.
จุ๊บมามีก่อนจุ๊บมามีก่อน
you ไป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 
อืมอ่ะเป่าเลย เป่าเลย เป่าเลยลูกเป่าเลย
เป่าอีก
เป่าเลยครับ เป่าเลยเป่าเลย
เยอะเป่าอีกลูก
เป่าอีกยังไม่ดับเลยลูก เป่าอีกเป่าอีกลูก เป่าได้ไหม
บอกยังไม่ได้
เป่ายังไม่ได้เป่าอีกสิครับ ปูเป่าใกล้ๆเป่าใกล้ๆโอ้
อุ้ย
ดับแล้ว
มามีช่วยไหม ดับแล้วยัง
ยังไม่ดับ
อ่ะอีกทีเอาอีกที อุ้ยดับแล้วเอาเลยเอาเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะเดี๋ยวมามีเอามาใกล้ๆนะคุณเป่านะโอ้นะเอาช่วยมามีเป่าหน่อยอุ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายลูกอันสุดท้ายแล้วครับ เย้อ่ะตบมือตบมือเย้
กิน
เก่งมากเลยเนาะ
กินได้
กินได้โอเค